วันนี้วันที่ 23 มกราคม 2568 ศรัทธาสาธุชนก็มาร่วมทำบุญตักบาตรอุปถัมภ์งานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรม ที่วัดหนองหัวฟาน ตำบลหนองหัวฟาน อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 19 ถึง 29 มกราคมของทุกปี อนุโมทนาสาธุการญาติโยม พระเจ้าพระสงฆ์ ภิกษุสามเณรที่ได้มาร่วมอุปถัมภ์งานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรม ปีนี้ก็มีพระมาเข้าอยู่ปริวาสกรรม 31 รูป อาจารย์กรรม 17 รูป สามเณร 3 รูป อุบาสกอุบาสิกาถือบวชชีพราหมณ์ก็อยู่ประมาณ 40 ท่าน แล้วก็มีพุทธศาสนิกชนชาววัดต่างๆ มาร่วมทำบุญตักบาตรก็ประมาณ 200-300 ขันข้าว อนุโมทนาสาธุการบุญกับศรัทธาผู้ใจบุญพุทธศาสนิกชนได้มาร่วมทำบุญสนับสนุน งานพระเข้าอยู่ปริวาสกรรมก็ถือว่าเป็นงานบุญยาว ต้องอยู่ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม รักษาศีล เจริญสมาธิ บำเพ็ญเพียรภาวนา เพื่อชำระล้างจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ด้วยการเอาศีลเป็นสะพาน เอาทานเป็นบันได เอาร่างกายเป็นทุน เอาบุญเป็นยา เอาภาวนาเป็นตะเกียง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวพุทธจะต้องน้อมรักษาประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า อนุโมทนาสาธุการบุญด้วยจ้า จะกินข้าวกินน้ำกันเด้อ ต้อนรับพี่น้องแล้วเด้อ สาธุจ้า
พระปริยัติธรรมนั้นนะครับ
สาธุนะแม่ แม่น้อง ไปเห็นหน้าแม่ ไปเห็นหน้าแม่เปียวนานแล้ว
ที่ส่งเสริมการศึกษา
ยังไงมา โยมน้อยมา ยกมา
การเรียนการสอนพระปริยัติธรรม
ได้รายได้ ได้รายได้ พ่อเฉลิมได้รายได้
ในสมัยอดีตนะครับ
กับข้าว กับข้าวเด้อ
ตั้งแต่ก่อนปีพุทธศักราช
มีกับข้าวด้วยเด้อ มีกับข้าวทานนั่นเด้อ
การสอบปริยัติธรรมนี่สอบ
มีกับข้าวด้วย
โดยการแปลปากเปล่านะครับ
ครับผม
ครับ ก็ขออนุโมทนากับคุณแม่มี ตนโคกสูงนะครับ
ครับผม
มาร่วมถวายอุปถัมภ์ 100 บาท อุทิศให้กับ
หน้านี่บ่ค่อยเท่าไหร่ดอก หน้าร้อนนี่มะม่วงออกเลยเนี่ย แมงวันหลาย
อนุโมทนาสาธุครับ
ใช่ ใช่ ใช่
จำนวนขันข้าวในวันนี้จำนวน 263 ขันข้าว
สาธุครับ
นะครับ ครับผมก็จะ
ลาเสิร์ชที่ฟังแล้วนะ
สอบพระปริยัติธรรมสมัย
เอาไปปล่อยเต่าซะ ไปปล่อยเต่าซะ อยู่กินข้าวกินน้ำก่อน ฟังเทศน์ฟังธรรมก่อนเด้อ
ก่อนไปนั้นนะครับ เขาจะสอบพระบาลีนี่สอบด้วยปากเปล่านะครับ พระสงฆ์ที่จะเข้าสอบนี่ต้องไปแปลปากเปล่าให้คณะกรรมการ
สาธุ วันนี้
สามท่านได้รับฟัง
<laughs> และกรรมการ มานั่งหาหม่องนั่งเลย หาหม่องนั่งเลย หาหม่องนั่งเลยจ้า
สอบได้สอบตก
หาหม่องนั่งเลยวันนี้
รู้ผลในวันนั้นนะครับ รู้ผลในวันนั้น ทีนี้
นั่งเลยจ้า นั่งเลยเด้อ นั่งเลยเด้อ
พระบาลีในสมัยก่อน
จ้า โยมพี่นั่งเลยจ้า จ้า โยมพี่ใส จ้า จ้า จ้า
พระที่สำคัญ
มาได้จักวันแล้วนี่
สอบพระบาลี
จ้า จ้า อยู่กับแม่จันหลายๆ วันคัน จัก 7 วัน
ก็มีพระมหาสาปุสสเทโว
จ้า เสียงแหบ จ้า เสียงแหบ
พระมหาสาปุสสเทโวนี่ท่าน
อันพักผ่อนไม่เพียงพอ
เป็นพระที่เรียนพระบาลีเก่งครับ
กว่าจะได้หลับได้นอนก็ดึก กว่าจะได้หลับได้นอนก็ดึกสิ เสียงมันก็จะไปก่อน เสียงจะไปก่อน
นะครับ เมื่อมีอายุ 26 ปี เพราะท่านสอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคแล้ว ก็ลาสิกขานะครับ ไปใช้ชีวิตอย่าง
แม่ศรีนั่ง นั่งซะ จะถ่ายภาพให้
มีครอบครัวใช้ชีวิตอย่างฆราวาส
ถ่ายวิดีโอให้ จ้า จ้า
พอไปใช้ชีวิตอย่างฆราวาสประมาณสัก 3-4 ปี
กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องญาติโยม
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่ ได้โปรดคือเรียกให้ท่านน่ะมาบวชอีกนะครับ มาบวชอีกแล้วก็มาสอบอีก ถ้าสอบเปรียญธรรม 9 ประโยคได้เป็นครั้งที่สอง สมัยก่อนนะครับ สอบเปรียญธรรม 9 ประโยค หรือพระที่สอบได้เปรียญ 1 2 3 4 ถ้าสึกไปนี่กลับมานี่จะไม่มีเปรียญติดตัว จะต้องมาสอบใหม่นะครับ พระมหาสานี่
จ้า จ้า
ตอนได้เปรียญธรรม 9 ประโยคครั้งแรกท่านลาสิกขา
มาจากบ้านไหน
ไปใช้ชีวิตฆราวาส
บ้านมะเกลือเนาะ
กลับมา
มะเกลือนู่น โนนสูงเนาะ
ท่านก็สอบ
โอ้ มาหลายท่านไหม หลายโยมไหม
9 ประโยคอีกนะครับ เขาจึงให้ฉายาว่า
อ๋อ ได้จ้ะ จ้ะ จ้ะ
พระมหาสาเปรียญธรรม 18